Hi สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเล่น Mganga skin Valor Pass นี่ เป็น mage ตัวที่ฉันไม่ได้แตะต้องมานานนับกี่ปีเราก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยหยิบมันมาเล่นเลย แต่ว่า skin ใหม่คือสวยมาก คือมันเป็น skin ที่สวยอ่ะ ฉันชอบ ฉันก็เลยไม่ได้แล้ว ต้องจัดสักหน่อย ก็ความที่เลนกลางนะคะ มีคนเล่นไปแล้ว เพราะฉะนั้นแปมก็เลยกดมา offlane เพราะว่า เคยไปเล่นจำได้ว่าเคยไปเล่น offlane อยู่แล้วว่าตัวมันสู้กับพวก fighter ระยะประชิดได้ค่อนข้างดีอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าตานี้จะเป็นอย่างไร แล้วก็ตานี้นะคะ เดี๋ยวนะ เราเรียก offlane เหรอ อุยชิบหายแล้ว <laughs> ตายแล้วเจอเราเรียก offlane แน่เลยเพราะว่าอีลินน่าจะอยู่กับติมี่นาตาย่าอยู่กลางใช่ไหมฉันเจอลอเรียล offlane ว่ะอาชิไม่ใช่ดิอีลินเป็นป่า อ๋อสลิม ทำไงดีอะ คือตอนแรกกะเอา Mganga มาบูลลี่ <laughs> กะเอา Mganga มา bully fighter นะ แต่ว่า ถ้าฉันเจอลอเรียวเนี่ย ฉันจะสู้ได้ปะ คือตัวแปมเนี่ยมันยังตัด heal อยู่ไหมนะ ไม่ได้อ่าน skill ซะด้วยอาชีพและ คือถ้าตัวมันยังตัด heal อยู่เนี่ยอาจจะพอถูไถได้แต่ว่าไม่อยากประชิดมากเลย เพราะว่าลอเลี้ยวเนี่ยมันขี้โกงตรงที่มันใช้ท่าสองมันพุ่งอะ แต่ถ้า stack ฉันบนหัวแบบฉันยืนแล้วตี stack ให้ติดอยู่บนหัวได้เยอะขึ้นมันก็น่าจะได้อยู่นะ แต่ ความที่ไม่ได้เป็น main Mganga นะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันก็พยายามอะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไง โอ๊ยมันแย่งเหรอ หรือถ้าเขาจะเข้ามาเขาก็ต้องโดน stack พิษบนหัวนะแลกกัน เซ็งเลย ถ้าเป็นพวก fighter เนี่ยคือมันต้องยืนประชิดไง แล้วแบบแปมก็จะค่อยๆต่อไปเนี่ยอีลอเรียมันมีท่าสองแก เฮ้ยพิษบนหัวนะ เกรงใจพิษบนหัวหน่อยนะ เกรงใจพิษบนหัวหน่อยนะ จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม อย่าหนีดิ หนีทำไมอ่ะ โห นิดเดียวเองอ่ะ ถ้าอีกนิดนึงอ่ะ เขาตายเลยนะ แปมตีสักแปะสองแปะ แต่แสดงว่าสู้ได้อยู่นะ แต่ว่า คิดว่าถ้าตอนที่เขามี ulti แล้วว่าแปมน่าจะไม่ได้อะถ้ายืนในดง ulti เขาก็น่าจะตายเหมือนกัน ฉันเนี่ยจะตาย แล้วก็นี่นะคะ skin ใหม่ มัวแต่เครียดเรื่องเจอลอเรียแล้วอีลินจากไหนฮัลโหล เนี่ย คือ skin สวย ฉันชอบ แบบบ่อเอยสีเอยอะไรเงี้ย มันแบบมันดูดี ก็ขออนุญาตไปเติมเลือดก่อน ชิ้นแรกฉันควรจะออกอะไร ออกอันนี้เลยแล้วกันนะ เอาให้แรงๆไปเลย ระเบิดตูมตาม
Where do I go next?
โอเค ได้มังกรทอง แต่แบบพอเจอลอเรียลแล้วฉันต้องคิดหนักเลยฉันจะยืนยังไงให้ฉันไม่ตาย อุ้ยเอากันอยู่เหรอคะ สวัสดีค่ะไฮเอออ้อยอยู่ตรงนี้พอดี เออ เออ เลิศมาก เอาอีก เอาอีก อุ้ยเมื่อกี้อีลอเรียลมันแอบแรดนะคะ มันแอบบินเกือบตาย ก็คือเพิ่งมาต้องกลับอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้เหมือนเห็นนาตาย่าอยู่ในป่าหรอ อ๋อ โอเค ออกมาแล้ว
But they must see! I only want the best!
ไม่อยากกลับเลยถ้ากลับจะต้องเสีย wave เนี้ย ไม่อยากกลับจ้า แต่ว่าอินาตาโยยยังอยู่ออกไปดิ เงินไหนอ๋อ ขี่ก็ตีแรงจังเลยแม่ คือแปมก็ไม่ใช่ main มากังก้านะคะ ก็เอาตรงๆอะ <laughs> skill combo อะไรเงี้ยก็จะกดมั่วๆหน่อยๆอะแต่ว่าแบบเอาให้ฉันรอดก็พอ <laughs> เนี่ยเอาอยู่แล้วข้อเสียของการไม่อ่าน skill แต่คือพอจะเข้าใจการทำงานมันคร่าวๆนะว่าแบบต้องวางท่าหนึ่งแล้วก็แบบต้องตีให้แบบ
Nothing starts the day
stack พิษมันอยู่บนหัว
like a shot of viper venom.
อะไรเงี้ยแบบท่าสองฮิวตัวเองได้ป้าถ้าจำไม่ผิด ท่าสามก็ ไม่รู้เหมือนกันท่าสามรู้สึกเหมือนจะทำโล่ได้ด้วย เน้นคีก่อนไม่ค่อยอยากยุ่งกับอีลอเรียวเลยอะทำไมฉันต้องมาเจอ mage ด้วยพวก mage offlane เนี่ย
An enemy has been defeated.
ด่าเขาตัวเองก็เอา mage มา offlane ชิบหายเอ้ย
An enemy has been defeated.
เพื่อนเราไปมารุมมาตุ้มกันอยู่เลน
An ally has been defeated.
ล่างนะคะเพราะฉะนั้นเราจะช่วยเขาดันกลางให้ มาค่ะแล้ว ulti นี่ไม่งกนะ ulti เพราะว่า ulti แค่20กว่าวิเองอะแป๊บเดียว ไม่ได้นานอะไรมาก แล้วก็กลับมาเคลียร์ทันอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เลนล่างแตกแล้วเป็นการเล่นเร็วเหมือนกันนะตาเนี้ยเลนล่างแตกเร็วมาก
Utmost power, everlasting damnation.
ฉันอยากจะ teleport ไปช่วย อุ๊ย ไฮลอเลี้ยว อุ๊ยมันมี ulti มันกลางวง ulti แล้วแก อุ๊ยตายแล้วมาถ้าสองไม่โดน เอาดิ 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 สลับกันไป 1-1
Been defeated.
ดีนะเมื่อกี้ฉันได้คิวก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารอบนี้ฉันไม่ได้คิวเงิน ฉันจะเริ่มตามอีลอเรียวแหละ แล้วตีมี่มาอะไรคะอ๋อเขาสลับเลนแล้วนี่หว่า
Our middle lane tower is under attack.
ฉัน หรือฉันต้องออก
I will not let you go so easily.
หรือฉันต้องออกน้ำแข็งวะ แช่แข็งตัวเองไม่ให้อีลอเรียวมัน ulti ใส่ หรือต้องออกตัด heal แต่ตัวมันไม่ได้ตัด heal อัตโนมัติอยู่แล้วเหรอ หรือมันต้องออกตัด heal เพิ่มเข้าอีก ตอนนี้นะคะ โอ้ยแล้วตีมี่มายืนอะไร ฉันมี Boomstick แล้ว มา รอเลี้ยว อ๋อ ช่างมั่น มั่นมาก เข้ามาอยู่ในป้อม ตายไปเลยค่ะ นี่นะคะ โดนไปค่ะ อีตีมี่บอกกูไม่น่ามาเลย <laughs> จริงๆเมื่อกี้ถ้าเราเรียกมันเล่นดีๆแล้วแบบมันไม่มั่นเข้ามาในป้อมฉันน่ะมีโอกาสที่ฉันจะตายสูงนะหรือแบบอย่างน้อยป้อมฉันก็ต้องแตก แต่เราเรียกมันมั่นหน่อยๆมันมากลางอยู่ใน tower ฉัน ตอนนี้นะคะมีการมารุมมาตุ้มเกิดขึ้นในป่านะคะ
Where do I
นาตาย่าค่ะสวัสดีโอ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้ยอ้อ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 ยกำลังบวกกับใครอยู่อะ โอ้โอ้รอเลี้ยว ขอหน่อยค่ะ วะไม่ได้ตั้งใจจะฮีไม่ได้ตั้งใจจะลาดนะ แต่ก็ก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยก็รอเลี้ยวไม่ได้คิว รู้สึกโอ้โหโอ้ยโอ้ยโดนสตันรู้สึกตอนนี้เกมเร็วนะเอ้ยเฮ้ยนาตาย่ามีพิษอยู่บนหัวนะจ๊ะไม่รอดจ้า รู้สึกตอนนี้เกมเร็วมากโอ้ยตายแล้วเพื่อนฉันนี่นะคะแล้วบอยนะคะลืมพูดไปเลยบอยเล่นไวโอเลตค่ะ รอบนี้ไม่ได้มาคนเดียวมากับบอยนะคะ นี่ไวโอเลตของเรา กลับบ้านไหมเลือดเหลือแค่เนี้ย
Needles,
แล้วก็ตรงนี้ขอ assist หน่อยได้ไหมขอ assist ด้วยค่ะ เย่ แล้ว mana จะหมดนะคะเป็นเวลาเล่นมากังก้าตอนนี้นะรู้สึกว่า mana คือหมดเร็วมากอ่ะอันนี้คือเรื่องปกติใช่ไหมหรือฉันควรจะต้องออกอะไรให้แบบให้ mana มันเยอะขึ้นหรือเปล่าให้มันรี mana ฝากเลนบนด้วยนะจ๊ะเธอ เธอจ๋าเลนบน
Power?
เธอจ๋าเลนบน
Damnation! Hey,
ป้อมแตกแน่เลนบนไม่มีใครไปกันเลยแม่เจ้า ติ๊กก็แล้วอะไรก็แล้วไม่มีไปกันเลยแม่ เดี๋ยวออกอันนี้แล้วกัน
Your tower has been destroyed.
ออกคาถาสโลค่ะให้มันทั้งติดพิษทั้งสโลเลยค่ะแล้วก็โดนตัดเลือดด้วย
An enemy has been defeated.
ก็ดูฟังดูดีนะแก นี่นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยปามีการลองเอามากังก้าไปป่านะก็แบบก็เล่นได้อยู่สนุกดีถ้าไม่เจอพวกโถมหนักๆอ่ะคือแบบสนุกมาก เลนบนตอนนี้กันนะคะมารุมมาต้มกันอยู่เราค่อยๆดันเลนไปก่อน เราต้องไปกันล่าง ตรงนั้นเขาน่าจะยิงกันได้อะแกอ้อยโหดอยู่เนี่ยดูอ้อยดิ
Onslaught. Double kill.
ค่อยๆทำหน้าที่ของ offlane คือต่อให้เราเล่น mage เราต้องไม่ลืมตัวว่าเราเป็น offlane นะเราต้องค่อยๆดันเลนไปด้วย คือตานี้ถือว่าโชคดีนะเอาตรงคือตานี้ไม่มีตัวล้วงอะฝั่งนู้นอะ ป่าเขาก็เป็นอีลินเพราะฉะนั้นฉันคือยืนสบายมาก ถ้าเป็นตาที่ฝั่งนู้นเขาแบบป่าเป็นอะไรนะเป็นพวกเพนพวกอะไรเงี้ยน่าจะยืนยากหน่อย
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้คือมูลาดตัวชายแท้อะไรไม่มีเลยมีแต่ตัวกระเทย เฮ้ยถ้าอีลินเดินเข้ามาเมื่อกี้ฉันจะเอ็นนี่นะ
You should feel it in a moment.
นะคะรอเลี้ยวกลางวงอยู่ตรงนั้น พี่ตีมี่ที่ตีมี่แพ้หนูนะ มีใครจะมาเป็นเหยื่อให้ฉันได้บ้าง อันติคูลดาว5วิ ขอพิษบนหัวค่ะ นาตายาแหมถ้าเป็นแฝดไม่รอดหรอกจ้า <laughs> เห็นนะ นาตายาคือแฝดหนีเลยแต่พิษมันติดอยู่บนหัวไงแก เฮ้ย ตีป้อมให้แตกดิ ตีป้อมให้มันแตกดิ ทำไมป้อมมันไม่แตก โอ้ย คือฉันก็แบบมั่นไง เพราะฉันคิดว่าป้อมมันจะแตกทันอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยมั่นเข้าไปหน่อย สรุปป้อมไม่แตกสักที ได้ double kill ตอนนี้นะคะ ได้อยู่นะ เงินเรานำเยอะมากอะ โอ้ยแต่ว่าก็อย่ามั่นเกินไปนะ เดี๋ยวเกมเพลิด เกมเผ็ดแล้วเผ็ดเลย โอ้ อุ๊ย มีคนโดนหอก <laughs> แอบเห็น
I will not let you go.
แล้วก็ เลนบนก็ดัน เลนล่างก็ดัน เคคีฟหน่อยดิ เฮ้ย โอเค เขาปล่อย dark เลนนี้แล้ว เพราะงั้นเราไปดันเลนอื่นแล้วกัน มาค่ะ คาถา slow ตอนนี้นะคะ ถ้าใครมาเจอฉันนะคะ ก็คือ slow ค่ะ ไม่ต้องเดินชีวิต
Nothing starts the day like a shot of viper venom.
นี้ เสียดายอ่ะ ฉันอยาก bully fighter อ่ะ ไม่มี fighter ให้ฉันบูลลี่เลย ทำได้แต่ bully mage ตาเนี้ย เช่น mage ตัวนั้นเป็นต้น อืดเปล่า ติดอืด ติดอืด เนี่ย อันนี้โดนจับนะคะ ติดอืด โดนซีซี เป็นไง ตีมี่ติดอืดเปล่า
Utmost power,
ป้อมน่าจะแตก
everlasting damnation.
โอ้ย อะไรสตันวะ อันตีแม่งเลย นี่แน่ โดนพิษไปหนึ่ง ฮิวค่ะ เลิศ ไปคีบเข้าแล้ว ตี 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 เอาคีบหมด ชิบหายแล้วกู โอ๊ย โอ๊ย ไม่เห็นว่าคีบมันหมดอ่ะ เพื่อน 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 คีบเข้าบ้านอยู่ยิงบ้าน บอย ยิงบ้าน บอยถอยทำไมไปยิงบ้าน โอ๊ย ตายแล้ว เมื่อกี้นะ คือถ้าเข้าไวกิ้งยิงอีกไม่กี่ทีบ้านก็แตกแล้วน่ะ เสียดาย แต่ไม่เป็นไร ทีมเราเงินนำอยู่น่าจะสู้ได้อยู่ อีลินไม่น่ากังวลเท่าไหร่ รอเลี้ยวเนี่ยต้องอย่าให้มันเกิด รอเลี้ยวตอนนี้เงินเขาตามมา เราต้องกดเขาไว้อย่าให้เขาเกิดนะคะ คิดว่าตานี้รอเลี้ยวน่าจะเปรี้ยวยาก เพราะว่าตานี้เนี่ยทีมเรามีอาลัม อาลัมมันจับได้ ตีมี่เกิดใหม่เหรอคะ <laughs> โดน slow ไปเลย และสลิมมาเอาอะไร สลิมมาเอาอะไรอ๋อเฮ้ย ฉันโดนอีลอเรียมันปาดใส่อะเนี่ยอ๋อเราต้องระวังอีลอเรียมันเกิด
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยฝั่งเราก็เหมือนจะโดน slow เหมือนกันค่ะ เออ อ้อยทำดี อ้อยทำดี แต่อ้อยกำลังจะตุย
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เรายังชนะได้อยู่เพราะว่าเลนบนมันไม่กัน นาตาย่าออกตัดฮีลมา น่าจะเอามาตัดอารัมแน่เลย
Is under attack.
เขาไม่กันเลนบนก็คือป้อมบ้านเขาแตกนะ ดูดิ ขี่เป็นล้านเลย ทีมี่มากันเสียดาย เอา dark เหรอ เอา dark ไหม เราเอา dark ได้อยู่นะ เอา dark ป่ะ เอา dark แล้วก็ปล่อยดันเลนบนให้แตก จะได้แตกสามทางไปเลย เพื่อนเรากำลังโซนให้อยู่ในป่านะคะ เนี่ยค่ะ เล่นมากันก้านะป่าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ดูดิ stack พิษมันแบบ เรื่อยๆเรื่อยๆ อุ้ยตายเพื่อนเราเสียสละชีวิตเวอร์ ฉันโดน stun ไม่เห็น อ้าว โดนจับนะคะ เนี่ยค่ะ อีลอเรียวโดนจับ <laughs> ตอนนี้ลอเรียวมันเล่นไม่ได้หรอกแก โดนจับแบบนี้ เหยื่อรายถัดไปของเรานะคะ คือน้องหนูอีลินค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย แอตติฉันยังไม่มีวะเนี่ยเมื่อกี้เห็นจะมีอยู่ โอ้ย กระต่ายกระต่ายกระต่าย เหลือกระต่ายคนเดียวกันไม่ได้หรอก คีเราก็มา บอยรอบนี้ยิง ยิงบ้านนะแก เออ ยิงบ้าน อยากจะหันไปยิงอะไรเนี่ย ยิงอากาศเหรอ ไปยิงบ้านให้แตก เนี่ย ต่อหน้าต่อตาเลย เดี๋ยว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  นะคะ ก็จบไปแล้วกับการเล่น Mganga สนุกมาก ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่มี fighter ให้ฉันบูลลี่ก็ตาม <laughs> บูลลี่หล่อเลี้ยวแทนก็แล้วกัน เนาะ ก็เอาตรงเป็น mage ที่ก็แอบเล่นยากเหมือนกันนะ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยมันมีตัวล้วงตัวอะไรเข้าระยะประชิดเต็มไปหมดเลย แล้วก็ Mganga มันเป็นตัวที่ ต้องตอดอะ มันไม่ใช่ตัวแบบ damage แบบวูบวาบอะไรขนาดนั้นอะ แต่ก็สนุกดี นี้ให้บอยได้ MVP นะคะ แล้วก็ มัวแต่โฟกัสกับการสู้อีลอเรียวนะคะ แทบจะไม่โฟกัสเอฟเฟกต์ skin เลย แต่ว่าก็สวยอะ อย่างที่เห็นแหละ สวยมาก คุ้มนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย